สวัสดีครับครูรสสอนขับรถนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการ ใส่เกียร์นะครับ เพราะว่ามีนักเรียนนะครับถามมาว่าเวลาเราจะใส่เกียร์เนี่ย ใส่ขึ้นไปแล้วเวลาลงเนี่ยลงยังไง ก็คือการถอนเกียร์นักเรียนบอกถอนยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับว่าเวลาเราขับรถเราควรจะใส่เกียร์ยังไง แล้วก็ ลดเกียร์ใช้ว่า ใส่เกียร์ขึ้นแล้วก็ใส่เกียร์ลงแล้วกันนะครับ ก็คือเวลาลดเกียร์เราจะลดยังไง ไม่ให้รถกระตุกใช่ไหมครับ ซึ่งในขณะที่หลายคนขับก็จะใช้ความเร็ว หลังจากนั้นรถเริ่มช้าลงแล้วอาจจะเปลี่ยนเกียร์ไม่ถูกนะครับ ว่าเราจะต้องเปลี่ยนยังไงให้มันพอดีและทำให้รถไหลต่อเนื่องได้ดีและไม่กระตุกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ มาบอกวิธีการนะครับ ให้เราสามารถที่จะขับได้ดีนะครับ ทีนี้อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องทำยังไงบ้างก็คือ ถ้าเราใช้เกียร์หนึ่งนะครับ ความเร็วให้ ไปที่ 20 นะครับกิโล15ถึง20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเกียร์2หลังจากนั้นจากเกียร์2นะครับ ก็ไปที่ 40 นะครับ พอ 40 เสร็จนะครับ เราก็จะใส่เป็นเกียร์3นะครับ เกียร์3 40 พอมันไปถึง 60 นะครับ เราก็ใส่เกียร์4นะครับ ทีนี้เกียร์4เนี่ยมันสามารถจะวิ่งต่อได้ 80 หรือ 90 ก็ได้ ก็แล้วแต่คันนะครับ อันนี้คือค่าบวกลบนะ ความใกล้เคียงก็คืออาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ แต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้พอเราขึ้นไป 80 แล้วนะครับ ถ้าสมมติเราไม่ได้ขับเกิน 90 ไปหรือ 100 เนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเกียร์ 5 ก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ 5 ก็คือ 90 แล้วกัน ก็ประมาณ 90 ถึง 100 ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ก็ สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเกียร์ 5 ได้ก็วิ่งยาวไปเรื่อยได้ ทีนี้เกียร์ 6 ล่ะ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ เพราะว่าระหว่าง 5 กับ 6 ความแตกต่างกันก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ เราสามารถที่ใช้เร็วได้เหมือนกัน มีความ ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเราจะขี่ยาวๆก็ใส่เกียร์ 6 ได้เร็วยาวๆ แต่ถ้าเราไม่ได้เร็วยาวเลยอาจจะมีช้าบ้างเร็วบ้าง80 100 อันนี้เราอาจจะใช้เกียร์ 5 ก็ได้นะครับ ทีนี้ต่อไปการลดเกียร์ล่ะเราจะทำยังไง ก็เหมือนกันครับ ถ้าสมมติเราขี่ที่ความเร็ว ที่ 80 อยู่แล้วอยู่ๆแล้วเราลดลงมาที่ 40 เราก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ 3 นะครับ มันก็จะทำให้เกียร์ที่เราใส่เนี่ยสามารถที่จะทำให้รถไหลลื่นได้ดีไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะครับ พอมันลดลงมาที่ 20 นะครับ เราก็ใส่เกียร์ 2 นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะใช้ตามความเข้าใจหรือเหมาะสมก็ได้ แต่ถ้าทำตามนี้จะทำให้เราใส่ได้ดี แล้วก็ไม่ค่อยงง เพราะบางคนอาจจะตื่นเต้นว่าเวลามันลงมาจากเร็วมาช้าเนี่ยเครื่องเริ่มสั่นแล้วจะเปลี่ยนเป็น เกียร์อะไรดี เพราะฉะนั้นอันนี้คือรูปแบบที่เรา จะสอนให้เราใส่ได้ง่ายขึ้น และเวลาขับก็จะขับได้ดีขึ้น ซึ่งคนหัดใหม่เนี่ยจะงงนิดนึงคนเก่าแล้วหรือขับมานานก็อาจจะ เข้าใจวิธีการขับนะครับ เพราะว่าอาจจะฟังเสียงก็ได้เสียงของเครื่องยนต์นะครับ แต่บางคนเนี่ยงงนะครับ เริ่มใหม่อาจจะงงนิดนึงก็ดูตามความเร็วของรถแล้วกันว่าเราขับเร็วแค่ไหนต้องเปลี่ยนยังไงเหมือนที่บอกมาข้างต้นนะครับ เวลาขึ้นก็เหมือนกัน เวลาลงก็เหมือนกัน แล้วเราก็จะขับได้ดีนะครับ ซึ่ง มันจะทำให้เรา ขับไหลลื่นได้ดีและไม่ค่อยกระตุกครับทีนี้ลองดูนะครับเดี๋ยวจะขับให้ดูนะครับหาเกียร์หนึ่งนะ ไปอันนี้เกียร์1ละไปนะครับไปสัก20นะครับโอเคไป อย่างเงี้ยนะครับ20แล้ว เกียร์2ไปที่4040แล้วใส่3โอเคต่อไปก็60ก็ใส่เกียร์4ก็ยาวได้เลยซึ่งพอมัน60เนี่ย เราก็ใส่4นะครับก็สามารถวิ่งได้85หรือบางคันก็90ก็ได้นะครับทีนี้พอลดลงมานะเกียร์4สามารถวิ่งลงมาได้ที่50ก็ได้นะครับรถก็ยังวิ่งได้ดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในขณะที่เราขับ แบบนี้ไปเรื่อยๆเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยเลยครับ เราขี่ไม่ได้เร็วมากเราก็ใช้เกียร์4นี่แหละสบายๆไปสำหรับคนฝึกใหม่นะก็เอาเกียร์4ดีที่สุดนะครับผมเรียกว่าเกียร์อเนกประสงค์เพราะว่ามันเร็วก็ได้กระชากก็ได้ช้าก็ได้เราไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยพอเราเริ่มขับช้าลงจะเลี้ยวโค้งขนาดใหญ่หรือโค้งขนาดกลางเราก็ใช้เกียร์3ก่อนนะครับก็คืออย่างเช่นมันลดลงมาที่40ก็เปลี่ยนเป็นเกียร์3นะครับเราก็ขับต่อได้เลยถ้าช้ากว่านั้นมาที่20เราก็เปลี่ยนเป็นเกียร์2แล้วก็ทำให้เราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ดีไม่ว่าจะขึ้นหรือลงก็ทำให้รถไหลลื่นได้ดีนะครับ ใครที่ทำแล้วยังงงๆอยู่กระตุกกระตุกออกบ่อยๆเนี่ยก็ลองไปทำดูนะครับเวลาเราขับเร็วนะผมก็จะบอกนักเรียนเสมอเลยว่าเวลาเราขับเร็วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือแตะเบรกก่อนถ้าจะชะลอหรือหยุดนะเบรกก่อน แล้วค่อยมาเหยียบคลัตช์ทีหลังนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราขับช้าช้าคือไม่ได้เร็วมากนะครับไม่เกิน20อะไรประมาณนี้ผมส่วนมากผมจะให้ใช้คลัตช์ก่อนเวลาขับช้าไม่ได้เกินนั้นมันจะทำให้เราควบคุมรถได้ดีนะครับรถไม่ค่อยกระตุกเพราะว่าบางคันอะแรงรอบเครื่องมันจัด พอเรา ไม่เหยียบคลัตช์มันจะกระตุกมันทำให้เราควบคุมยากเพราะฉะนั้นการที่เราใช้ คลัตช์ในขณะที่ขับช้าก็ควบคุมได้ง่ายนะครับพอเราขับเร็วแล้วจะชะลอลงเราก็แตะเบรกก่อนคลัตช์ที่หลังนะครับแล้วแต่เกียร์ถ้ารู้สึกว่าเกียร์สูงแล้วลงมามันเริ่มสั่นเราก็เหยียบคลัตช์ได้เลยนะครับก็จะควบคุมได้ดีนะครับ ฝากไปด้วยใครที่ทำยังไม่เป็นก็ลองดูนะครับ สำหรับนักเรียนที่ถามคำถามนี้นะครับทำคลิปให้แล้วนะครับก็คือถามมาว่าเราจะลดเกียร์ยังไงในขณะที่ขับเร็วแล้วลงมาช้านะครับให้รถมัน smooth และสมดุลนะครับไม่กระตุกไม่กระชากนะครับลองเอาวิธีไปฝึกดูนะครับ ดีไม่ดียังไงก็ ฝากมาบอกด้วยนะครับสวัสดีครับฝากติดตามครูรสสอนขับรถด้วยนะครับ